คนดีคนเดิม
อาดิว
ล่าสุดพี่คนนู้นชื่ออะไรนะดาบตำรวจอะไรนะ
แล้วก็เรียก
เฮ้ย
โก้
โก้ ซีแล้วก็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 ซีวิไล
สำหรับทางด้านผู้เล่นหมายเลข8ของดีทีเดช
ยาทด้าน
อาดิว
ชาตะ
นาล
โอ้โหเอาแล้วครับฟอร์มอย่างนี้ว่าน่ากลัวเลยทีเดียวครับทางศิวิไลครับแต่ว่าต้องบอกว่าใครที่เป็นที่หนึ่งในสายนี้นะ จะไขว้ไปเจอกับที่4ในสาย A ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใครไว้บางล้อเว้ย
โอ้โหนี่นะครับเขาบอกว่าจะเดินหน้าเยอะไปหน่อย
ครับ
โอ้อาดิวนี่ชิปแบบข้ามหัว
เหนือชั้นเลย
ว่าคุณมาอีกแล้วครับเขาบอกว่าพี่รัตกรเขาบอกเมื่อคืนนี่ของดีมากครับ
เฮ้ยแอดมินบล็อกไอ้คนนี้ทีนะ
โอ้โห
คอมเมนต์ซูลิงซิงโบมากเลย
บางล้อบางจานัดภาคเบาๆหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย นี่แหละครับกินเบียร์หมดไปหลายเติบ
สุดท้าย
ไม่ได้ลืมเกิบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลืมเกิบ
แต่ไม่ได้ลืมเขา
ไม่ได้ลืมเขา
แต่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 
แต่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 
สี่ยางทด้าน เป็นทางด้านหมายเลข17อีเดม
บัวนาเต
โอ้โหจังหวะสุดท้ายเป็นอีเดมบูรตี้ฮะ
อ่าฮะ
โอ้โหกดลูกนี้ครับให้ทางด้านทีมงานของสุรินทร์ครับตีเสมออีกครั้งแล้วเว้ย
เอาละครับตอนนี้ครับมากลับมาสมันเกอร์
เสมอกัน
นี่นะครับ2-2ครับก็จะบอกว่าพอโยนปุ๊บ
นี่เป็นไง
ยิงปั๊บ
โดนปั๊บ
ยิงปุ๊บ
โดนปุ๊บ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 
ยิงปั๊บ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 โก้
โก้ คนดีคนเดิม
อาดิว
ชนะ โอ้โหเอาละครับ สองตุงครับมาในเกมนี้ครับสำหรับอาแล้วก็อาแล้วก็อาดิวชาตัดละกตันละกตันละกตันนั้นจ้า
โอ้โหเอาละครับบักจัดหมดไม่จากครับลำบากไม่หนีเอาละครับมาไปต่อครับสำหรับจังหวะนี้
ครับ
โอ้โหนี่นะครับมาขึ้นนำอีกครั้งครับศิวิไลครับ3-2ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ครับขอโคตร